แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน
อร่อย
เก่งมากค่ะ
อร่อยมาก
เดินมาหาแม่เองเล
แม่อร่อยมาก
ย ให้แปรงฟันไม่ใช่ให้กินยาสีฟัน
แม่หนูเห็นน้องกินไง
น้องไม่ได้กินแม่เช็ดออกให้อยู่ ไป นะคะที่เข้าใจ